อัดแน่นกันอีกเช่นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์ของเราพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์นะคะ เมื่อวานก็แถลงนะคะคอนเสิร์ตแบบ bird อีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ตึกแกรมมี่ค่ะ ถึงแม้ว่าตอนช่วงเช้านี้จะฝนตกนะคะ เพราะว่า พี่ไปบวงสรวงกันนะคะ แต่ว่าพี่เบิร์ดก็ไม่ย่อท้อค่ะนะคะ ก็จัดเต็มมากนะคะ แถลงคอนเสิร์ตแบบ bird ซึ่งใครที่เป็นแฟนคลับนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็ไปติดตามชมได้นี่ค่ะ ก็มีน้องๆหนูๆคือพี่เบิร์ดนี่อยู่คงกระพันมากนะคะ นี่ค่ะ ก็เขามีคอนเซปต์ด้วยใครที่ไปในงานนะคะเขาให้กระโดดโชว์ค่ะ กระโดดเพื่อไปทำ spot ให้เห็นว่าพี่เบิร์ดเนี่ยยังครองความเป็นขวัญใจมหาชนนะคะ แล้วก็เพิ่งคว้ารางวัลกันไปนะคะ จากงาน Star Party ของเราเนี่ยเองค่ะ พี่เบิร์ดกลับมาอีกแล้วค่ะ ดีใจนะคะ ที่พี่เบิร์ดซูเปอร์สตาร์ของเราเนี่ยได้มีคอนเสิร์ตแบบ bird นะคะส่วนรายละเอียดจะมีใครเป็นแขกรับเชิญกันบ้าง สนุกแค่ไหนงานเปิดอัลบั้มเฮฮาประมาณใดนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมแล้วกันเดี๋ยวจัดให้แน่นอนละค่ะนะคะ ส่วน นี่ไงพี่เบิร์ดเป็นชุดตะข่ายกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่รู้ไปจับอะไรไว้ เป็นแนวๆแล้วก็บรรยากาศจัดเป็นแบบว่าเหมือนโต๊ะเรียนนะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะค่ะ หรือว่าจะเป็นงานเมื่อวานนี้ยาสระผมนะคะ ก็มีสมาร์ทกับ